สวัสดีครับสำหรับ EP นี้จะพาท่านผู้ชมไปติดตามควันหลงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U19 นะครับที่มีการแข่งขันไปเมื่อวานนี้ ผลปรากฏว่าทีมชาติไทย U19 นะครับแพ้ทีมชาติญี่ปุ่น U19 ไป 2-3 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสาวไทยก็สร้างเซอร์ไพรส์ไปแล้วนะครับโดยการเอาชนะยักษ์ใหญ่อย่างจีนไปได้นะครับทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยความคาดหวังที่จะเอาชนะญี่ปุ่นนะครับและเกือบที่จะทำได้สำเร็จด้วยนะครับถ้าใครได้ดูการถ่ายทอดสดจะเห็นว่ารูปเกมของสาวไทยไม่ได้เป็นรองสักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าสภาพร่างกายที่ต้องมีการเดินทางย้ายสนามมาในขณะที่ญี่ปุ่นนั้นปักหลักอยู่ที่เดิมนะครับทำให้ร่างกายของเขานั้นฟิตกว่านะครับดังนั้นเมื่อมีการแข่งขันลากยาวมาถึงเซตที่ 5 การเหนื่อยล้าจากการเดินทางก็เป็นผลให้ร่างกายของสาวไทยนั้นไม่สามารถยืนระยะยาวได้นะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคือญี่ปุ่นนั้นยังมีความฟิตที่มากกว่านะครับก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้แบบลุ้นระทึกเลยนะครับในเซตที่ 5 นั่นเองถึงแม้ว่าในรูปเกมในเซตแรกนะครับสาวไทยของเรานั้นจะมีอาการประหม่าคู่ต่อสู้อยู่บ้างนะครับเสิร์ฟเสียเยอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดเล็กนี่ก็ต้องย้ำกันอยู่ตรงนี้นะครับว่าการเสิร์ฟเสียนี่มันเป็นอะไรที่แบบคือมันเสียดายไงเสิร์ฟมันก็เสิร์ฟเสียเนี่ยมันก็เสียคะแนนไปด้วยไงนะครับบางทีมันก็เลยทำให้โมเมนตัมของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปแต่ว่าพอเริ่มตั้งหลักได้นี่ทีมชาติไทยเราฝีมือไม่เป็นรองญี่ปุ่นเลยนะหลายท่านบอกว่าญี่ปุ่นโขกแน่ 3-0 นะโดนแน่ๆแต่วันนี้ไทยแสดงให้เห็นว่าการผ่านจีนมาได้นั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องฟลุกนะครับเราถือว่าเป็นราชินี 5 เซตเลยนะครับถ้าไม่ติดว่ามีการเดินทางเปลี่ยนสนามมาเนี่ยเผลอๆมีลุ้นผมว่ามีลุ้นวันนี้นะครับหลายๆประเทศเริ่มตระหนักแล้วนะครับว่าประเทศไทยไม่ใช่หมูสนามอย่างที่ผ่านมาทางด้านจีนที่แพ้ไทยมาขณะนี้นะครับสื่อยังไม่ลดละนะครับยังเล่นไม่หยุดนะครับถึงขนาดสั่งปลดโค้ชกันเลยทีเดียวนะครับและในวันนี้นะครับทีมสาวไทย U19 นะครับก็มีโปรแกรมพบกับบัลแกเรียนะครับในการจัดอันดับ 5-8 นะครับก็ต้องบอกว่าทีมสาวไทย U19 ปีเราชุดนี้นะครับสร้างเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตด้วยนะครับแน่นอนนะครับหลังจากที่ฟอร์มของสาวไทย U19 เราเป็นที่ประทับใจเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของชาวโลกแบบนี้นะครับก็เลยเป็นที่จับตาของเหล่าชาวเน็ตนะครับจากหลายๆประเทศเดี๋ยวเรามาฟังทัศนคติของพวกเขากันดูว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Comment Report จากช่องอะไรก็ช่างด้วยนะครับและท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องเราด้วยเดี๋ยวเราลองมาฟังทัศนคติของชาวเวียดนามกันก่อนนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านแรกกันเลยนะครับไทยก็ฝึกมาดีแต่นอกสนามมีนักสถิติหลายคนคอยอ่านเกมคอยให้กลยุทธ์กับโค้ชมันจึงพลิกเร็วมาก ความคิดเห็นท่านต่อมา ผมยอมรับว่า U19 ทั้งไทยและญี่ปุ่นเก่งมาก ผมคิดว่าเขาทุ่มทุนมากมายเพื่อให้ U19 และ U16 ไปแข่งระดับโลกได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา ใครบอกญี่ปุ่นกิน 3-0 มารายงานตัวด้วย ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา ไทยยุคนี้แกร่งมาก ความคิดเห็นท่านต่อมา ไทยน่าจะดีกว่าญี่ปุ่นนะ ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา ไทยนั้นดีจริงๆ สามารถเอาเซตได้ 2 เซตจากญี่ปุ่น นึกว่าจะแพ้ 0-3 เซต U19 จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งของไทยในอนาคตแน่นอน ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา สาวไทยเพิ่งเดินทางจากฮังการีไปโครเอเชียเมื่อวานนี้ ในขณะเดียวกันกับสาวญี่ปุ่นยังอยู่ที่เดิมในโครเอเชีย แพ้ 2-3 เซตถือว่าสุดยอดแล้ว อดคิดไม่ได้ว่าถ้าสาวไทยไม่ต้องเดินทาง พวกเขาจะต้องมีพลังมากขึ้นในการพิชิตญี่ปุ่น ดูเหมือนกาญจนาจะเหนื่อยจากการเดินทางจริงๆ มันไม่ยุติธรรมกับเด็กผู้หญิงที่ต้องเดินทางไกลแบบนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา เก่งทั้งสองทีม ทีมไทยยุคนี้เก่งมาก ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา ญี่ปุ่นเล่นได้ดี แต่เด็กไทยรุ่นนี้ก็มีศักยภาพอีกมากมายเช่นกัน ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา อนาคตไทยยังไปได้อีกไกล อาจจะได้ไปโอลิมปิกเกมครั้งแรก ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา ญี่ปุ่น U19 เป็นทีมหลักอยู่แล้ว ต้องขอชมเชยประเทศไทย ที่ลงทุนกับเยาวชนเป็นอย่างมาก ขอขยายความสำหรับคอมเมนต์นี้สักนิดนะครับ ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วชาวเวียดนามมักจะชอบคอมเมนต์ว่า เอ๊ะชุดนี้ไม่ใช่ชุดหลักนะ ทีม A บ้างทีม B บ้างทีม C บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ จึงมีคนมาตั้งคอมเมนต์ว่าชุดนี้แหละชุดหลัก ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา วลิศลา นัดนี้เจ๋งมาก ความเห็นท่านต่อมา คนญี่ปุ่นมีสปิริตแรงกล้า ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ สู้จนลมหายใจสุดท้าย ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา เมื่อไรเวียดนามจะเหมือนไทย จากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับว่า ตราบเท่าที่คุณลงทุน 70 พันล้านดองต่อปี อีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับว่าหยุดถามคำถามไร้สาระสักที อีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับว่ายากเกินไป ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา เด็กไทยเป็นอีกรุ่นที่มีศักยภาพ แต่ผมรู้สึกว่าไทยวันนี้เล่นดีกว่าญี่ปุ่นนะ ความเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา U40 ไทยแพ้ U20 ญี่ปุ่น จากนั้นก็มีคนไทยเข้าไปตอบกลับนะครับว่าโง่แล้วยังไม่ฉลาดอีก นี่มัน U19 คนเวียดนามอีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับว่าคุณไม่ควรพูดแบบนี้ คนไทยอีกท่านหนึ่งก็ไปตอบกลับเช่นกันนะครับว่าเวียดนามแพ้ไทยต่อไปอีกพันปี คนไทยอีกท่านหนึ่งก็ไปตอบกลับเช่นกันนะครับว่าอย่าไปสนใจเลยเราไม่จำเป็นต้องลดตัวต่ำลงไปเสียเวลาทะเลาะกับประชากรที่ไร้การศึกษาของประเทศที่ไม่พัฒนา เวียดนามไม่เคยยินดีและชมไทยหรอกเพราะเขาเห็นเราดีกว่าประเทศเขาไม่ได้จึงมีความคิดเห็นที่ต่ำตมและการกระทำที่ไร้อารยธรรมกับเรา ตอนนี้เราอยู่เหนือเขาอย่าลงไปต่ำตมแบบเขาเลยเวียดนามควรคุมกำเนิดประชากรที่ไร้การศึกษาและด้อยพัฒนา ไทยไปยืนในระดับโลกนานแล้ว แล้วเวียดนามล่ะดีแต่เฮา คนไทยอีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับว่าเวียดนามเคยได้เหรียญทองซีเกมหรือไม่ ให้ฉันดูหน่อย สำหรับกระทู้นี้นะค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับนี่แหละเกรียนคีย์บอร์ดฝั่งเวียดนามนะครับก็ชอบจะมาเหน็บแนม อะไรก็ตามที่เป็นผลงานของชาวไทยนะครับพวกเขามักจะยอมรับไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาคิดว่าเขานั้นอยู่เหนือกว่าไทยเสมอไทยนะครับหลายๆ ครั้งหลายๆกระทู้นะครับที่มีการกล่าวถึงประเทศไทยเปรียบเทียบประเทศไทยกับเวียดนามนะครับเขาจะดิ้นกันมากเลยเขาจะยอมรับไม่ได้เลยทีเดียวนะครับต้องยอมรับว่าประชากรของเขานั้นถูกนะครับป้อนข้อมูลแบบนั้นนะครับให้เข้าใจแบบนั้น เขาจึงมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเขาคิดว่าพวกเขานั้นสุดยอดมากนะครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าโลกภายนอกเขาไปยังไหนแล้วนะครับจะสังเกตได้จากยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามหลายๆคนที่มาทำคอนเทนต์ในประเทศไทยแล้วนำไปเผยแพร่ถึงได้ตาสว่างนะครับว่าประเทศไทยไปไกลกว่าเวียดนามเยอะขนาดไหนนะครับ ที่ผ่านมามักจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือว่าคำพูดที่พูดกันติดปากเลยก็คือว่าอีก20ปีเวียดนามจะแซงไทยอีก50ปีเวียดนามจะแซงไทย แต่ไม่คิดเลยว่าไทยก็มีการพัฒนาก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆคุณก็ต้องตามไปเรื่อยๆ คิดว่าไทยจะหยุดอยู่กับที่อยู่ตลอดเวลาเลยหรือไงนะครับนี่ขนาดการเมืองบ้านเรายุ่งเหยิงแบบนี้นะครับเขายังตามเราไม่ทันเลยถ้าการเมืองบ้านเรานิ่งๆกว่านี้นะครับโอ้โหไม่ต้องพูดเลยนะครับว่าบ้านเราเนี่ยจะพัฒนาขนาดไหนนะครับแต่นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับเราไม่สามารถไปเหมารวมประชากรทั้งหมดของเขาได้นะครับยังมีชาวเวียดนามที่มีอารยธรรมอีกมากมายที่รู้ดีว่าประเทศไทยนั้นเจริญก้าวหน้ากว่าเขาขนาดไหนนะครับมาที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับเขาบอกว่าชอบวอลิสลามากๆเลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาแล้วเวียดนามจะเทียบเท่าไทยเมื่อไหร่จากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งเขามาตอบกลับนะครับว่าอีก 1,000 ปี อีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับว่าเมื่อลงทุนเหมือนประเทศไทยได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมา หวังว่าทีมหญิงเวียดนามจะเข้าถึง world class เหมือนไทย และนั่นก็เป็นทัศนคติบางส่วนที่ผมคัดมาของชาวเวียดนามนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเปรียบเทียบกับความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นกันบ้างว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรแล้วก็มีทัศนคติไปในทางไหนนะครับมาที่ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านแรกนะครับท่านนี้ก็บอกว่าวอลเลย์บอลหญิง U19 ของไทยถือว่ามีพัฒนาการสูสีกับญี่ปุ่นโดยหลังจากไทยสามารถเอาชนะจีนไปได้3-2 เซตแต่วอลเลย์บอลหญิง U19 ของไทยยังต้องพัฒนาต่อไปจากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับว่าฉันเห็นด้วยโดยเฉพาะตำแหน่ง middle block นั้นอ่อนแอมากความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ทีมไทยและทีมญี่ปุ่นเล่นเกมได้ดีเช่นกัน ฉันต้องการให้ทั้งสองทีมเติบโตและเป็นคู่แข่งที่ดี อีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม และสาวญี่ปุ่นก็สุภาพเสมอ เป็นกำลังใจให้ทีมญี่ปุ่นจากประเทศไทย ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา กระแสวอลเลย์บอลไทยนี่สุดยอดจริงๆ เรามาทำงานหนักด้วยกัน ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ไทยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ฉันตั้งตารอเมื่อเด็กๆเหล่านี้ได้เป็นตัวแทนทีมชาติชุดใหญ่ และสาวญี่ปุ่นก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน มองไปข้างหน้าเพื่ออนาคต และนั่นก็เป็นทัศนคติของชาวญี่ปุ่นนะครับ จะสังเกตดูว่านะครับเขาจะมาในแนวให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสุภาพไม่เหมือนกับป้าข้างบ้านบางประเทศนะครับ ยังมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติอีกเยอะเลยนะครับ ที่ไม่ได้เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับ โดยส่วนใหญ่มักจะให้กำลังใจแล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยนะครับ ก็จะมีบางประเทศบางคนนะครับ พยายามมาเคมมาปั่นนะครับ ผมไม่ระบุนะครับว่าเป็นชนชาติไหนนะครับ เพียงแต่ว่าเขามาคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับว่า Cambodia U19 vs Japan U19 เป็นไงท่านผู้ชมโอ้นะครับ พยายามมีซีนนะครับ ประเทศตัวเองทำไม่ได้นะครับ ก็พยายามมาเกาะอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยนี่เกาะเป็นเห็บเลยทีเดียวนะครับ แล้วบอกว่าตัวเองเป็น original นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนคติบางส่วนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน Comment Report จากช่องอะไรก็ช่างด้วยนะครับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ